แต่งชุดไทยยังไงให้ว้าว ปัจจุบันนี้กระแสการแต่งชุดไทยเดิม หรือเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าไหมยังคงเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงไทยมาตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอายุใด เนื่องจากชุดไทยนั้นถือเป็นชุดสุภาพเรียบร้อยอ่อนหวาน และเรียบหรูในทุกโอกาสที่สวมใส่เสื้อผ้าไทยเลยก็ว่าได้ แต่หากจะหยิบชุดไทยมาใส่แล้ว จะขาดเข็มขัดเพื่อมาประดับเพิ่มความกิ๊บเก๋ให้กับชุดก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ทางพูนทรัพย์เลยจะขอแนะนำเข็มขัดเงินทองและนาคไว้ด้วยค่ะ เป็นเข็มขัดฉลุลายดอกไม้โบราณ ให้ความอ่อนหวานและเรียบหรูไปในตัว และจะเห็นได้ว่าเข็มขัดของทางร้าน มีการสะท้อนแสงแวววาว และมีลวดลายที่สวยงามเลอค่ามากๆค่ะ ทางร้านยังคงให้คำปรึกษาฟรีตลอดการใช้งาน หากสินค้ามีปัญหาสามารถแจ้งทางร้านได้เลยค่ะ